สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำสาวไก่เสร็จนะครับ หลังจากที่เราทำสาวไก่เสร็จ เราก็สังเกตนะครับ ดูว่ามันแบบ ไอ ท้องมันจะเป็นหย่อนๆไหมนะครับเอ้ยไม่ใช่ท้องก้นนะครับ ก้นมันจะเป็นหย่อนๆจากนั้นมันก็ แสดงว่ามันพร้อมที่จะ เข้าผสมพันธุ์แล้วนะครับ เราก็ให้มันผสมนะครับ เอาลงมาให้ตัวผู้ผสมนะครับ พอผสมเสร็จปุ๊บ มันก็ขึ้นไข่ครับพอมันขึ้นไข่แล้วปัญหาหนึ่งคือ สมมติว่าแม้รังไก่เราจะมีเยอะแค่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดมันขึ้นไข่ตรงไหนนะครับ มันขึ้นไข่มันส่วนมากมันจะไข่ไปทับกับไข่ที่ มันมีตัวหนึ่งที่มันขึ้นไข่ไปแล้วนะครับ มันจะไปทับกันนะครับ มันจะไปขึ้นไปแล้วมันไปทับไข่ทับกันนะครับ ถ้ากรณีไก่มันไข่ซ้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ มันคนละสีนะครับ คนละสีแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นแม่ไก่คนละตัวนะครับ พอมันเป็นไก่แม่ไก่คนละตัว เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไร ปล่อยมันไข่ไปเลยนะครับ ปล่อยมันไข่ซ้อนกันไปสองตัวหนึ่งสองตัวนะครับ มันก็จะไข่ซ้อนกันไปแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ให้ดู เอามันคือเป็นแสงแท้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ ไข่สองฟองนี่นะครับสองใบนี่ครับ มันเป็นคนละสีกันเห็นไหมครับ มันจะเป็นคนละสีกัน เพราะว่ามันเป็นคนละแม่นะครับ แต่ละแม่จะให้สีไม่เหมือนกัน สีอาจจะคล้ายกัน แต่ว่าจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็ความละเอียดของเม็ดสีมันนะจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวหอดความละเอียดของเม็ดสีไข่ คราวนี้เราทำไมเราจะต้องมาดูด้วยว่ามันเป็นไข่แม่เดียวกันขึ้นไข่หรือว่ายังไง เพราะว่าบางทีนะไข่เหมือนกับไข่แม่ไข่ขาวอย่างเงี้ย มันขึ้นไข่ก่อน มันก็ต้องฟักออกก่อน พอมันฟักออกก่อน มันก็ลงรังก่อน พอมันลงรังก่อน ตัวที่มันเป็นสีเนี่ยครับ สีแดงๆตัวนี้นะครับ ที่มันขึ้นฟักตามหลังเนี่ย มันก็จะฟักไม่หมด แล้วไข่พวกนี้มันจะเป็นไข่ห่างๆนะ จะเป็นไข่ที่มันตายขณะที่มันยังเป็นตัวแล้วอยู่ใน แต่ว่าทำไมมันไม่บอออกมาอย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือ ผมจะให้มันขึ้นไข่เลยนะครับ ขึ้นฟักเลยขึ้นไข่ให้มันหมดนะครับ แล้วมันมีตัวหนึ่งนะครับ ที่ไข่หมดแล้ว แล้วก็ขึ้นฟักนะครับ พอมันขึ้นฟักนะครับ มันขึ้นฟักไข่ปุ๊บนะครับ ผม บอกแล้วนะครับว่าสมมติว่าผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันไข่ออกมา เป็นสีไหนนะครับ วิธีการของผมก็คือ สมมติว่าผมจะแยกสีเนี่ย สมมติว่าสีเนี้ยมันมี3-4ฟอง ผมก็แยกสี3-4ฟองมาทั้งหมดเลย แล้วเหลือสีขาวไว้ทั้งหมด เหลือสีขาวไว้ทั้งหมด ผมก็จะนับดู1 2 3 4 5 6นะครับ สมมติว่าผมนับได้6ฟอง หรือผมก็ขีดสัญลักษณ์ไว้6ฟอง จากนั้นมันจะมีไก่2ตัวนี่แหละที่ขึ้นสลับกันขึ้นไข่ มันมีตัวหนึ่งขึ้นไปไข่คราวนี้ครับ ผมก็สังเกตดูนะครับวันไหนวันนี้ว่างอย่างเงี้ย ผมก็ขึ้นสังเกตดูว่า มันขึ้นไข่ไปแล้ว ผมก็นั่งแบบว่าพยายามทำตัวให้ว่างแล้วดูไก่มันไข่ พอมันไข่เสร็จปุ๊บมันก็จะลงมาพอมันลงมาผมก็จะมาดูว่า สีที่มันเพิ่มขึ้นมาที่ผมไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้มันเป็นสีเดียวกันกับไข่ใบไหนไข่ใบสีขาวหรือว่าไข่ใบสีแดง ถ้าสมมติว่ามันเป็นไข่สีเดียวกันกับไข่ใบสีขาวแสดงว่าไอใบสีแดงมันต้องเป็นแม่ไก่อีกตัวหนึ่งที่มันขึ้นมาไข่ด้วยกันนะครับผมจะรู้แล้วว่ามันเป็นไข่ของแม่ไหนคราวนี้นะครับ เพราะว่าไข่ใบสีขาวเนี่ยมันมาไข่ก่อนอย่างนี้นะครับตัวใบสีแดงมาไข่ทีหลัง นะครับ พอใบสีขาวมาไข่ก่อนนะครับใบสีขาวมันต้องขึ้นฟักก่อนขึ้นกกก่อนนะครับ พอใบสีขาวขึ้นกกนะครับมันจะขึ้นมากกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ไก่สองตัวนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับมันจะขึ้นมาไข่ซ้อนกันนะครับไข่แบบด้วยกันแบบนี้นะครับสองตัวเราก็จะดูว่ามันเป็นแม่ไหนกับแม่ไหน โอเคนะครับมันจะเป็นแม่สาย ของ มณีแดงบวกดำจอกเกาะนะครับอันนี้ผมจำคลิปติดได้แล้วก็เป็นแม่อีกแม่นึง ครับ สีเขียวจะเป็นกระทิงบวกมณีแดงนะครับอันนี้ผมรู้แล้วว่าเป็นแม่ไหนนะครับว่าเป็นแม่ไหนคราวนี้ไอตัวที่มันขึ้นก่อนเนี่ย มันจะเป็นไอตัวนี้นะครับ มณีแดงบวกกระทิงนะครับที่มันขึ้นก่อนนะครับ พอผมเห็นแล้วว่ามันขึ้นไปไข่ก่อนนะครับผมก็จะทำการ ย้ายรังมันนะครับย้ายห้างตัวนี้นะครับ ว่าแม่นห้างตัวนี้ย้ายห้างตัวนั้นนะครับที่มันมีไก่ขึ้นไข่นะครับขึ้นไข่ขึ้นฟักอย่างนั้นนะครับผมจะทำการย้ายรังมันลงมานะครับย้ายรังมันลงมานะครับ แล้วก็ให้มันมา เนี่ยครับให้มันมาออกลูกส่วนตัวแบบนี้นะครับให้มันเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ ให้มันออกลูกไข่ส่วนตัวแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นไข่ส่วนตัวแบบนี้มันก็จะทำให้ ไข่ที่มัน เป็นแม่เดียวนะมันขึ้นสุดนะครับไข่มันเสียกับไข่น้ำกันไปทั้งเบิดนะครับอันบ่ออกมาน้ำกันทั้งเบิดนะครับ จะไม่มีตัวเหลือนะครับตัวที่เหลือปะนี้ครับตัวนี้มันเหลือเฮาจัง ขีดสัญลักษณ์ไว้แล้วก็เอาไปให้แม่อื่นนะครับที่มันไข่ใกล้เคียงกันทับนะครับพอได้ลูกมาปุ๊บเฮามายัดใส่อกแม่เก่านะครับยัดใส่อกแม่เก่าไว้นะครับถ้ามันไข่ออกมาแล้วเฮามายัดใส่อกแม่เก่าแม่เก่ามันก็สิเลี้ยงให้เลยนะครับมันก็เข้าใจว่าเป็นลูกมันโดยเวลาเอามาใส่ต้องเอาใส่ตอนกลางคืนนะครับต้องเอาใส่กลางคืน นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมสิย้ายห้างไก่ตนลงมานะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิย้ายลงมาครับ แต่มันจะใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไก่น้อยทาผมก็ได้นะครับเบิ่งไก่น้อยทานะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ผมไปย้ายรังออกมาแล้วนะครับ ย้ายรังก็คือว่าผมฮู้แล้วนะครับ ว่าไข่สีใดนะครับ ขออภัยนะครับ ที่ห่างไปโดนนะครับ ว่าไข่สีใดนะครับ เนี่ยครับ ผมย้ายออกจากหม่องนี้นะครับ แล้วย้ายแม่ตัวสายดำเจาะเกาะบอกมณีแดงเนี่ยนะครับ ดำเจาะเกาะมณีแดงขึ้นมาฟักไข่ของตัวเองนะครับ ขึ้นมาฟักไข่ของตัวเอง แล้วผมก็ย้ายรังจากตรงนี้นะครับ ย้ายฮังมันมานะครับ แล้วก็เอามาใส่บ่อที่ผมเตรียมไว้นะครับ เอามาใส่บ่อไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ มันก็สิกกลูกของมันไปนะครับ เนี่ยนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะไข่แบบพร้อมกันออกมาเป็นชุดของมันเลยนะครับ เป็นชุดลูกของมันนะครับ นี่คือวิธีการเบิ่งนะครับ ว่าแม่ใดนะครับ เป็นไข่หน่วยใดเป็นของแม่ใดจั่งซี้นะครับ เราจะต้องเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ แล้วเราก็ต้องเอาถอดสีใดสีหนึ่งออกมาทั้งเบิดนะครับ แล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้นะครับ ถอดสีใดสีหนึ่งออกมาทั้งเบิดนะครับ ไข่หน่วยสีแดงถอดออกมาทั้งเบิด ไข่หน่วยสีขาวถอดออกมาทั้งเบิดนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ที่มันต่างกันหลายนะครับ ครับ สีสันมันต่างกันหลายนะครับ ถอดสีอันแดงออกมาทั้งเบิด แล้วเอาสีขาวไว้ทั้งเบิดนะครับ แล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์สีขาวไว้ พอมันไข่ออกมาปุ๊บนะครับ เป็นไข่หน่วยล่าสุดนะครับ ที่เฮานั่งเบิ่งว่าตัวใดมันขึ้นไข่นะครับ แสดงว่าไข่หน่วยนั่นเป็นของแม่นั่นนะครับ หน่วยใหม่นะครับ แล้วก็สีที่มันเป็นไข่ของหน่วยใหม่ก็สิเป็นของหน่วยนั่นทั้งเบิดเลยนะครับ มันแต่ละแม่มันสีบ่คือกันนะครับ สีสันมันบ่คือกันนะครับ โอเคนะครับเนาะ อันการที่แบบว่าไก่ขึ้นไข่ซ้อนกัน เฮาเฮ็ดวิธีใดนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เป็นการเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ ว่าเวลาไก่มันไข่ซ้อนกัน แล้วมันเบาะบ่เบิดนี่ มันเบาะบ่สุด เฮาเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวผมอันมีนะครับ มีหยังอีก เดี๋ยวผมก็สิลงเป็นคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับเนาะครับ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีครับ